มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข 99 สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดีชั้น 4 เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการประจำปี 2563 โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศลได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจโทดร.มนัสโนนุชรองประธานสภาสังคมสงเคราะห์และประธานคณะกรรมการจัดงานมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการประจำปี 2563 เป็นประธานการแถลงข่าวโดยในงานจะมีการออกบูธแสดงผลิตภัณฑ์งานฝีมือและสินค้าการเกษตรจากศักยภาพของคนพิการและการแสดงจากศิลปินเปิดหมวกวงเพื่อน้องอีกด้วย
งานมหกรรมส่งเสริมอาชีพคนพิการที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 12 13 ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานีนะครับ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ร่วมเป็นกำลังใจสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของพี่น้องคนพิการนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับมาดูนะครับว่าวันนี้คนพิการเรามีศักยภาพอย่างมากนะครับ และในงานนั้นก็จะมีการบันเทิงรวมไปถึงร้านค้าต่างๆ ที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน อย่าลืมนะครับวันที่ 12 13 ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานีร่วมงานมหกรรมอาชีพคนพิการครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้จัดกิจกรรม PEA Happy Run Mini Marathon 2020 เติมชีวิตให้มีชีวาได้กลับมาสวมรองเท้าวิ่งกันอีกครั้งณสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีโดยมีรูปแบบการวิ่งแบบวิถีใหม่จัดขึ้นภายใต้นโยบายการป้องกันความปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจนทำให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย
ที่จริงถ้าพูดถึงความสำเร็จนะก็สำคัญที่สุดก็คือผู้มาร่วมในกิจกรรมนี้ก็ได้สุขภาพที่ดีขึ้นนะ และก็งานนี้ก็เป็นงาน PEA Happy Run Mini Marathon นะครับซึ่งจัดปีละครั้งนะครับตอนเราเปิดตัวเนี่ย ก็มีผู้สนใจเข้าสมัคร 2 ชั่วโมงนี้เต็มเลยนะครับที่จริงเราก็อยากจะรับมากกว่านี้แต่เนื่องจากว่าได้ข้อจำกัดของโควิด -19 ก็รับได้ 2,500 คนนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่าผู้มาร่วมกิจกรรมเนี่ย นอกจากจะได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้วนะครับก็มีส่วนร่วมในการทำบุญร่วมกันนะครับเพราะว่ารายได้ทั้งหมดที่จากการจัดการแข่งขันโดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมอบให้สถาบันบำราศนราดูรนะครับ